สวัสดีครับผมสวัสดีเดอะค็อปทุกๆท่านครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Gu เด็กหงส์เดอะค็อปนะครับผมครับผมวันนี้เราจะมาพรีวิวเกมนะครับผม ลิเวอร์พูลเราเปิดบ้านรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมเราจะมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับทั้งลิเวอร์พูลและเวสต์แฮมนะครับผมว่า นักเตะที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามนะครับเป็นใครบ้างนะครับผมแล้วก็สถิติห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับผมและสถิติห้านัดหลังสุดที่พบกันมานะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับผมแล้วก็สกอร์ที่คาดว่าน่าจะเป็นด้วยนะครับผมรวมถึงคู่อื่นๆนะครับที่จะเตะในสุดสัปดาห์นี้นะครับผมมาคาดการณ์นะครับว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับผม อ่านะครับแพ้เป็นนัดที่สองของลีกนะครับผมโอ้โหก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะครับก็เพราะตัวนักเตะเราก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผมมาดูสัปดาห์นี้ครับผมมาดู เกมที่จะเจอกับเวสต์แฮมในบ้านนี้นะครับผมว่าเราจะจัดชุดไหนนะครับลงไปเล่นกับเวสต์แฮมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมความพร้อมของอ่าต่างๆนะครับของทั้งสองทีมนะครับผมเกมนี้นะครับจะเตะในวันที่สิบสามนะครับเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบห้าช่วงเวลาสองทุ่มนะครับก็คือวันอาทิตย์นะครับสองทุ่มนะครับผม ก็ ลิเวอร์พูลเราก็เปิดบ้านรับ เวสต์แฮมนะครับผม เรามาดูตารางคะแนนกันก่อนครับผมเวสต์แฮมอยู่อันดับที่เท่าไหร่ไปดูกันครับผมขณะนี้นะครับเวสต์แฮมอยู่อันดับที่สิบหกของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับผมแข่งสามสิบเอ็ดนัดชนะเก้านัดเสมอแปดนัดแพ้สิบสี่นัดมีสามสิบห้าแต้มนะครับผม เวสต์แฮมเนี่ยนะครับผมมีแต้มนำทีมอันดับสิบแปดอย่างอิปสวิชทาวน์อยู่สิบห้าแต้มนะครับผมเวสต์แฮมต้องการแต้มอีกเพียงเจ็ดแต้มนะครับผม ก็จะหลุดพ้นโซนตกชั้นทันทีนะครับปลอดภัยหายห่วงเลยนะครับผมโดยไม่ต้องสนสามทีมที่หนีตายนะครับอย่างอิปสวิชนะครับเลสเตอร์และก็เซาท์แฮมป์ตันนะครับผมแม้ทั้งสามทีมจะชนะทุกเกมที่เหลืออยู่นะครับผมทั้งเจ็ดนัดก็ตามนะครับก็ไม่ได้ส่งผลให้กับเวสต์แฮมเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเวสต์แฮมนะครับคว้ามาได้อีกเจ็ดแต้มในเจ็ดนัดที่เหลืออยู่นะครับสามารถเสมอได้นัดทุกนัดเลยนะครับผมแต่ถ้าจะให้ดีนะก็คงจะชนะสักสามนัดไปก็ว่ากันไปนะครับผม ในส่วนของลิเวอร์พูลเรานะครับอยู่อันดับหนึ่งของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแข่ง สามสิบเอ็ด นัดนะครับชนะ ยี่สิบสอง เสมอ เจ็ด แพ้ สอง นะครับผมมีแต้ม เจ็ดสิบสาม แต้มนะครับผมมีแต้มห่างจากอาร์เซนอลทีมอันดับสองอยู่ สิบเอ็ด แต้มนะครับผมก็เกมล่าสุดเราก็แพ้นัดที่สองของพรีเมียร์ลีกนะครับจากนำ สิบสอง แต้มนะครับลดลงมาอีกหนึ่งแต้มเหลือห่างเพียง สิบเอ็ด แต้มเท่านั้นนะครับผมลิเวอร์พูลเราต้องการแต้มอีกเพียง สิบเอ็ด แต้มจาก เจ็ด เกมที่เหลืออยู่นะครับผมกับแต้ม ยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลต้องการจะชนะอีก สี่ เกมนะครับผมใน เจ็ด เกมเนี่ยนะครับผมส่วนอาร์เซนอลก็ต้องชนะทั้งหมดเลยนะครับผมที่เหลืออยู่ เจ็ด เกมนะครับผมอ๋อเขาก็นะฟอร์มก็ดีอ่ะเออฟอร์มก็ดีอ่ะแต่เขาต้องมาเจอกันเราไงเออเขาต้องมาเจอกันเราอ่ะนัดหนึ่งนะเออนะครับผมทีนี้เรามาดูความพร้อมนะครับของนักเตะนะครับผมเรามาเริ่มทีมเยือนก่อนนะครับผมในคู่ของอ่าในในส่วนของทีมเวสต์แฮมนะครับผมช่อง Gu เด็กหงส์เดอะค็อปจะยึดเอาตามเกมล่าสุดระบบนะครับระบบของทีมนะครับจะเป็นระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะยึดเอาตามเกมล่าสุดรวมทั้งนักเตะที่ลงในเกมล่าสุดนะครับที่พ่ายให้กับวูฟแฮมตันไปนะครับผมก็นะครับเวสต์แฮมจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผมก็มานะครับเล่นรัดกุมนะครับวางหน้าเป้าตัวหนึ่งนะครับผมผู้รักษาประตูนะครับเป็นอัลฟงอาเรโอล่านะครับผมหลังสามตัวก็จะมีอารอนเครสเวลนะครับผมแล้วก็แม็กคิวแมนคิวแมนนะครับผมแล้วก็คอนสตานตินอสมาฟโลปานอสนะครับนี่คือสามประการหลังของเวสต์แฮมนะครับผมกลางสี่ตัวก็มีโอลิเวอร์สกาเลสนะครับผมและเจมส์วอร์ดพลาวนะครับผมแล้วก็มีลูคัสปาเกต้านะครับแล้วก็อารอนวานบิซาก้านะครับผมในส่วนของตัวลูกสามตัวด้านบนนะครับก็จะมีลูวิสกิลยามี่นะครับผมแล้วก็จาเรตโบเวนนะครับผมหน้าเป้าใช้เอฟ วันเฟอร์กูสันนะครับผมนี่คืออ่าในส่วนของเวสต์แฮมนะครับที่ยึดตามระบบล่าสุดนะครับผมแล้วก็ระบบล่าสุดนักเตะล่าสุดเลยนะครับจะเอามาเจอกับทีมเราในเกมนี้นะครับผมในส่วนของผู้รักษาประตูเรานะครับหลังจากที่นัดที่แล้วเนาะก็เกิดความผิดพลาดอะไรหลายอย่างเลยนะทั้งอีบูทั้งฟานไดนะครับโอ้โหก็นะอ่ะโอเคไม่พูดถึงแล้วก็ไม่มีอารมณ์ทำคลิปด้วยนะครับคุยอ่าอ่าไทม์ไลน์เกมการแข่งขันหลังเกมนะครับไม่มีอารมณ์ทำต้องขออภัยด้วยนะครับผม เรามาดูนักเตะของลิเวอร์พูลเรานะครับที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามนะครับผมคาดว่าเกมนี้นะครับก็คงจะเป็นชุดใหญ่ที่เราจัดได้ดีที่สุดเท่าที่จะมีมีได้นะครับมาดูกันครับผมผู้รักษาประตูนะครับผมคาดว่าเกมนี้ก็ก็คงจะต้องเป็นอาริซอนแบ็กเกอร์นะครับคาดว่า เท่าที่เราเห็นอ่ะอาริซอนก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับผมยังยังสบายๆอยู่นะครับผมคาดว่าเกมนี้เล่นในบ้านนะครับเราต้องการสามคะแนนมากๆนะครับต้องการ การเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเพื่อให้โมเมนตัมกลับมาอยู่ที่ฝั่งเรานะครับผมผู้รักษาประตูก็จะเป็นอาริซอนแบ็กเกอร์นะครับผมหลังสี่ตัวนะครับผมฝั่งซ้ายเป็นแอนดูโรเบอร์สันนะครับเวอร์จิลฟานไดนะครับจับคู่กับอิบราฮิมาโคนาเต้นะครับผมฝั่งขวานะครับผมคาดว่านะอยากให้เป็นคอนเนอร์แบดลี่นะครับผมลงประจำการในฝั่งขวานะครับผมในส่วนของตรงกลางนะครับก็เป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จะทำเกมร่วมกับไรอันกราเฟนแบกนะครับผม สี่ตัวรุกด้านบนนะครับผม ก็จะมีกอร์ดี้กักโปนะครับผมฝั่งซ้ายเนาะแล้วก็มีโดมินิกโซบอสไลตรงกลางนะครับแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาฝั่งขวานะครับหน้าเป้าน่าจะเป็นหลุยดีอาร์สนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับตัวผู้เล่นนะครับที่ช่อง Gu เด็กหงส์เดอะค็อปคาดว่าน่าจะเป็นนะครับผมเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของเวสต์แฮมนะครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างวันที่ห้าเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบห้านะครับเวสต์แฮมเปิดบ้านเสมอบอร์นมัธสองประตูต่อสองนะครับผมวันที่สองเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบห้าครับผมอ่าเวสต์แฮมออกไปพ่ายให้กับวูฟแฮมตันศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับวันที่สิบห้าเดือนสามปีสองพันยี่สิบห้านะครับเวสต์แฮมออกไปเยือนเอฟเวอร์ตันก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมวันที่สิบเอ็ดเดือนสามปีสองพันยี่สิบห้าครับเวสต์แฮมเปิดบ้านพ่ายให้กับนิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อหนึ่งวันที่ยี่สิบแปดเดือนสองปีสองพันยี่สิบห้าครับผมเวสต์แฮมเวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ไปสองประตูต่อศูนย์แข่งห้านัดนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับนี่คือห้านัดหลังสุดของเวสต์แฮมรวมทุกรายการนะครับผม เรามาดูห้านัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเรานะครับก็ไม่ได้ดีเดย์ไปกว่าเวสต์แฮมสักเท่าไหร่นะครับผมล่าสุดเลยนะครับวันที่หกเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบห้าครับผมออกไปเยือนฟูแล่มก็พ่ายให้กับฟูแล่มไปสองประตูต่อสามวันที่สองเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบห้าเปิดบ้านชนะเอฟเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์วันที่สิบหกเดือนสามปีสองพันยี่สิบห้าเปิดบ้านอ่าไม่ใช่เปิดบ้านสินะครับเป็นฟุตบอลรายการคาราบาวครับนะครับก็เป็นนิวคาสเซิลที่ชนะอ่า ชนะลิเวอร์พูลเราสองประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นฟุตบอลรายการคาราบาวคัพนะครับนัดชิงแล้ววันที่สิบเอ็ดเดือนสามปีสองพันยี่สิบห้าครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับก็พ่ายให้กับปารีสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมวันที่แปดเดือนสามปีสองพันยี่สิบห้าครับผมลิเวอร์พูลเปิดบ้าน เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะครับผมก็นี่คือ ห้า นัดหลังสุดนะครับ ก็แข่ง ห้า นัดชนะ สอง แพ้ สาม เลย โอ้โหนะครับ ก็เป็นผลงานที่ก่อนหน้านั้นนะครับสถิติ ห้า นัดหลังสุดมีชนะเสมอชนะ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 อะไรก็แล้วแต่แต่ช่วงหลังนี่มีแพ้นะครับเป็น สาม เกมที่รวมๆอยู่ใน ห้า นัดเลยนะครับผมก็โอ้โหนะครับ มาดูสถิติ ห้า นัดหลังสุดที่พบกันมาครับ ทั้งเวสต์แฮมและลิเวอร์พูลนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับผมวันที่ สามสิบ นะครับเดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับเวสต์แฮมเปิดบ้านรับลิเวอร์พูลเรานะครับก็เป็นลิเวอร์พูลเราที่ถล่มเอาชนะไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับผมวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมไป ห้า ประตูต่อ หนึ่ง นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับเวสต์แฮมเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูล สอง ประตูต่อ สอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม ครับลิเวอร์พูลก็ถล่มเอาชนะเวสต์แฮมไปได้อีก ห้า ประตูต่อ หนึ่ง นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสาม ครับลิเวอร์พูลก็ชนะเวสต์แฮมไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะครับผมนี่คือสถิติ ห้า นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเราที่เจอกับเวสต์แฮมมานะครับก็เรียกได้ว่ายิงได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผมแข่ง ห้า นัดลิเวอร์พูลเราชนะ สี่ นัดเสมอนะครับหนึ่งนัดนะครับก็เป็นผลงานที่เรียกได้ว่าเราไม่ได้เป็นรองเวสต์แฮมเลยนะครับเราเป็นต่อด้วย head to head เลยนะครับผม ส่วนผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นนะครับก็เห็นว่าอ่า นะครับ ก็เราก็ยิงเยอะนะครับผมผลการแข่งขันก็คงจะเป็นไปตามนั้นนะครับผมแต่อยากจะบอกอย่างนี้ครับช่อง Gu เด็กหงส์เดอะค็อปเนี่ยนะครับผมจะไม่เจอไม่อวยทีมลิเวอร์พูลไม่ว่าเจอกับใครก็ตามเจอทีมบ๊วยเจอทีมที่เก่งกว่าเจอทีมที่สูสีจะไม่เจอไม่อวยทีมลิเวอร์พูลเด็ดขาดนะครับผมถ้าเจอเมื่อไหร่โดนเมื่อนั้นนะครับผมฉะนั้นนัดนี้ครับผมลิเวอร์พูลเรานะครับต้องการคะแนนเป็นอย่างมากนะครับผมฟังบทสรุปการวิเคราะห์นะครับผม แล้วก็กับสกอร์จะไม่เหมือนกันนะครับไปกลับสกอร์กันนะครับผมลิเวอร์พูลเราครับผมต้องการคะแนนเป็นอย่างมากนะครับผม เอ่อ ต้องการฉีกแต้มหนีอาร์เซนอลนะครับให้ได้เพิ่มมากที่สุดนะครับผมหลังจากที่นะครับแต้ม หายไปแต้มหนึ่งนะครับก็ลดลงมาเหลือ สิบเอ็ด แต้มนะครับเราต้องการแต้มเพื่อความมั่นใจนะครับผมในส่วนของเวสต์แฮมนะครับก็อย่างที่บอก มีคะแนนต้องการคะแนนอีก เจ็ด คะแนนใน เจ็ด นัดที่เหลือนะครับเพื่ออยู่ในโซนที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมก็ สำหรับเวสต์แฮมนะครับก็ไม่ได้ง่ายที่จะบุกมาเสมอนะครับผมคาดว่าเกมนี้ก็จะเป็นนะครับลิเวอร์พูลเรานะครับ เปิดบ้าน พ่ายให้กับเวสต์แฮมไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับผมหนึ่งประตูต่อสามนะครับผมไปกลับสกอร์กันเอาเองนะครับผม ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ก็จะเข้าใจก็จะรับทราบในส่วนของตรงนี้นะครับไปพลิกสกอร์กลับกันเอาเองนะครับผมครับแล้วก็นะครับส่วนคู่อื่นนะครับผมที่แข่งในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในคืนวันเสาร์นะครับในค่ำวันเสาร์นะครับก็มีแมนซิตี้พบกับคริสตัลพาเลซนะครับผมแมนซิตี้ทีมอันดับที่หกนะครับเปิดบ้านรับคริสตัลพาเลซทีมอันดับที่สิบเอ็ด เกมนี้แมนซิตี้ครับต้องการแต้มเป็นอย่างมากเพื่อลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมแต้มตามหลังเชลซีทีมอันดับสี่อยู่เพียงหนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับผมทีมเยือนพาเลซไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะครับถ้าจะมองว่าลุ้นโควต้ายูโรป้าก็ลุ้นยากนะครับเพราะว่าทีมแต้มทีมตามหลังโควต้ายูโรป้าอย่างแมนซิตี้และนิวคาสเซิลอยู่ถึงเก้าแต้มนะครับผมคงมีลุ้นเล็กๆในรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเท่านั้นนะครับเกมนี้มาเจอกับทีมแมนซิตี้ที่ต้องการแต้มนะครับเพื่ออันดับสี่คงต้องเหนื่อยมากเกมนี้มองว่าเจ้าบ้านซิตี้คงจะเบียดชนะนะครับ ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมแข่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับมีสามคู่นะครับผมเซาท์แฮมป์ตันรับแอสตันวิลล่านะครับผมเกมนี้นะครับเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยของตารางคะแนนลุ้นหนีตายอย่างมากนะครับแล้ว <coughs> ขออภัยครับผม เพราะมีเพียงมีแต้มเพียงสิบแต้มนะครับจากที่แข่งมาสามสิบเอ็ดนัดครับผมนัดนี้เล่นในบ้านนะครับวิลล่านะครับทีมอันดับที่เจ็ดมีลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผม แล้วก็ยูโรป้าลีกด้วยนะครับในรายการแรกนะครับวิลล่ามีแต้มห่างละมีแต้มตามหลังเชลซีนะครับทีมอันดับสี่อยู่เพียงสองแต้มเท่านั้นนะครับเกมนี้จึงเป็นทีมเยือนวิลล่าที่น่าจะบุกไปชนะนะครับ เซาท์แฮมป์ตันสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมและอีกคู่นะครับผมก็เป็นฟอเรสต์นะครับเจอกับเอเวอร์ตันนะครับผมฟอเรสต์ทีมเจ้าบ้านนะครับอันดับทีมอันดับที่สามของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านรับเอเวอร์ตันทีมอันดับที่สิบห้านะครับถึงแม้ทีมเยือนจะทำได้ดีในการเสมอทีมอันดับสองของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลนะครับผมแต่เกมนี้คงเป็นงานยากมากที่ต้องบุกไปเยือนทีมฟอเรสต์ที่ต้องการคะแนนเพื่อเกาะกลุ่มลุ้น top four นะครับเพื่อลุ้นพื้นที่ยูฟ่านะครับเกมนี้คงเป็นเจ้าบ้านที่เปิดบ้านเบียดชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมผลเสมอก็อาจเป็นไปได้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคู่นี้นะครับผม ส่วนอีกคู่สุดท้ายในช่วงเวลาสามทุ่มนะครับก็เป็นไบรตันเปิดบ้านรับเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมไบรตันทีมอันดับที่เก้าจะเปิดบ้านรับเลสเตอร์ทีมรองบ๊วยนะครับของตารางคะแนนเลสเตอร์นะครับแม้จะต้องการคะแนนมากแค่ไหน เพื่อหนีตายนะครับแต่มาเยือนไบรตันที่ต้องการคะแนนเพื่อลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับ top four คงลุ้นยากหน่อยนะครับที่ต้องผ่านทั้งวิลล่าแมนซิตี้นิวคาสเซิลนะครับผมในส่วนของยูโรป้านะครับยังน่าลุ้นนะครับผมรวมไปถึงยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับเกมนี้คงเป็นเจ้าบ้านไบรตันนะครับที่จะบดเอาชนะนะครับเลสเตอร์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมและคู่สุดท้ายนะครับที่เตะในคืนวันเสาร์นะครับ ช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับก็เป็นอาร์เซนอลนะครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมอาร์เซนอลทีมอันดับที่สองของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกต้องการคะแนนเป็นอย่างมากนะครับผมเพื่อลุ้นจี้จ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้แต้มห่างจากลิเวอร์พูลสิบเอ็ดแต้มนะครับคงไม่มีอะไรต้องเสียนะครับผมและทีมเยือนอันดับที่สิบสองก็ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วด้วยนะครับเกมนี้ปืนใหญ่เล่นในบ้านไม่น่าจะพลาดที่จะบดเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับผม ในส่วนของคู่คืนวันอาทิตย์นะครับมีแข่งห้าคู่นะครับเตะช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกา นะครับช่วงสองทุ่มมีสามคู่นะครับคู่แรกไปคู่แรกเป็นเชลซีกับอิปสวิชนะครับผมทีมเชลซีอันดับที่สี่ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับผม นัดนี้ก็คงไม่ใช่งานยากที่จะเอาชนะอิปสวิชทีมอันดับที่สิบแปดของตารางคะแนนแม้อิปสวิชต้องการคะแนนมากแค่ไหนนะครับก็คงต้านทีมเจ้าบ้านอย่างเชลซีที่ต้องการคะแนนเพื่อเกาะกลุ่ม top four ลำบากนะครับผมเกมนี้เจ้าบ้านเชลซีน่าจะชนะ ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผม คู่ที่สองของช่วงเวลาสองทุ่มครับผมวูฟแฮมตันเปิดบ้านรับสเปอร์ นะครับผมสเปอร์ทีมอันดับที่สิบสี่นะครับของออกไปเยือนวูฟแฮมตันนะครับผม ทีมอันดับที่สิบเจ็ดวูฟแฮมตันยังต้องการคะแนนเพื่อลุ้นหนีให้พ้นโซนตกชั้นอย่างปลอดภัยนะครับผมในส่วนของสเปอร์ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับเกมนี้คงเป็นทีมเยือนสเปอร์ที่จะบุกไปยันเสมอได้สองประตูต่อสองนะครับผม ทีมสุดท้ายของช่วงเวลาสองทุ่มครับผมก็ลิเวอร์พูลเราเจอกับเวสต์แฮมนะครับก็เป็นไปตามที่วิเคราะห์ไว้เบื้องต้นนะครับผมเอาสกอร์ที่ เจ้าบ้านเราลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อสามนะครับผม อย่าดราม่านะครับอย่าซีเรียสอย่าเครียดอย่าเรื่องมากอย่าคิดเยอะครับผมครับผม มาถึงคู่สุดท้ายของคืนวันอาทิตย์เตะช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็เป็นนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนิวคาสเซิลนะครับทีมอันดับที่ห้าของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับยังต้องการคะแนนเป็นอย่างมากนะครับเพื่อลุ้น top four หรือฟุตบอลรายการยุโรปนะครับทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่มีอะไรนะครับ แล้วสำหรับในเกมนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าบ้านที่จะบดเอาชนะ ไปที่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ โอกาสเสมอก็มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และคู่สุดท้ายของสุดสัปดาห์นี้นะครับ ที่จะเตะกันในคืนวันจันทร์นะครับ Monday Night นะครับ ก็เป็นบอร์นมัธเปิดบ้านรับฟูแล่มนะครับ บอร์นมัธทีมอันดับที่ สิบ เปิดบ้านรับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มทีมอันดับที่ ที่แปดนะครับผม ทั้งสองทีมต้องการคะแนนเพื่อลุ้นพื้นที่ยูโรป้าลีกนะครับ หรือยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผม เป็นสองทีมที่สูสีมากเกมนี้จะลงเอยด้วยการเสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง ครับผม ครับผมนี่คือผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นของทั้งทีมลิเวอร์พูลเรานะครับ แล้วก็คู่อื่นๆด้วยนะครับ ที่จะเตะกันในสุดสัปดาห์นี้นะครับผม ครับผมก็อย่าดราม่านะครับ อย่าคิดเยอะนะครับผมเป็นการคาดการคาดเดาทั้งสิ้นนะครับผมไม่ใช่เป็นการฟันธงว่าสิ่งที่วิเคราะห์ไว้จะเป็นไปตามนี้นะครับผมนี่คือการคาดการคาดเดาทั้งสิ้นนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็พรีวิวเกมกับเวสต์แฮมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปหน้านะครับถ้ามีอารมณ์ก็มาทำพรีวิวคุยหลังเกมนะครับอ่าไทม์ไลน์การแข่งขันของลิเวอร์พูลพบกับเวสต์แฮมหลังเกมนะครับผมแต่ถ้าเซ็ง ไม่มีอะไรก็คงจะไม่ทำนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้อ้าวโอเคครับอ่ายังไงก็ ผู้ติดตามก็จะครบพันแล้วครับผม แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับที่เป็นเดอะค็อปนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากวานกดติดตามให้หน่อยนะครับผมผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนเมื่อไหร่เราก็จะสามารถไลฟ์สดได้นะครับและอยากทำคอนเทนต์ Nice to meet you ด้วยนะครับผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ